มาห้องใหญ่
คือผมเป็นคนอย่างนี้แหละครับนิสัยก็อย่างไงคือ เวลาถ้า ถ้าว่าผมก็ว่าตรงๆนะครับ ผมเองไม่ได้ บางคนเนี่ยเขาจะแคร์สื่อมวลชนมาก เพราะว่าสื่อมวลชนเชียร์ให้เขาเป็นเทวดาเลย นะครับ แต่ว่าในสังคมตำรวจเราเนี่ย เราจะรู้ว่าใครของจริงของปลอม นะครับภาพที่สื่อมวลชนเขียนมาบางคนจะเป็นมือปราบเป็นอาจารย์เป็นเกจิอะไรอย่างไงแต่ในสังคมตำรวจเขายี้กัน เขายี้กันนะครับและพวกเราจะรู้กันว่า ใครของจริงใครของปลอมนะครับ เขารับกันได้สังคมตำรวจเขารับกันได้นะครับ มานะผมเขาก็ด่าผมเรื่อย นะครับด่าเรื่อยแต่ผมไม่ได้ไปใส่ใจ ด่าว่าโหดเลวดีบ้าง โหดเลวดีบ้างมา ก็ผมก็ ว่า เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะเขียนนะฮะมา แต่เดี๋ยวนี้ผม ผมไลฟ์เป็นแล้ว เมื่อก่อนเนี้ยผม มีคนติดตามผมผมเปิด TikTok มาปีกว่านะครับเกือบสองปียังมีคนติดตามผมไม่ถึงพันคนเลยมีอยู่ร้อยคนสองร้อยคนเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเป็นผมไงผมก็ดันเอารูปตัวการ์ตูนเนี่ยตัวการ์ตูนแดงๆถือปืนสั้นอันปืนยาวอันเงี้ย ก็มี เอฟ ซี ผมเนี่ยช่วยกันบอกว่าช่วยกันติดตามอาเรวัตให้ครบพันคนหน่อยจะได้ไลค์ให้ นะครับ ที่จริงผมก็ไม่รู้ว่าไลค์เลยคืออะไรล่ะครับ นะไม่ได้ดูไลค์เขาก็มาตามว่านี่ครบพันคนแล้วทำไมยังไม่ไลค์ก็เลยต้องมาไลค์นะครับต้องมาไลค์อย่างเงี้ยนะฮะมา ขอบคุณ นี่
ว่างๆคุณอาอัดคลิปแล้วก็ลงก็ได้นะคะไม่ไลฟ์
อัดยังไม่เป็นอีหนู อัดทำยังไม่เป็นที่ว่าจะลงนะยังทำไม่เป็นจริงๆคือ ไอ้เล็กเนี่ยมันรุ่นลูกรุ่นหลานเราแท้ๆมันยังทำ ผมจะไปอัด มันจะต้องหันกล้องมาทางด้านนี้หรือเปล่าอัดเข้าไว้แล้วก็จะลงยังโพสไม่เป็นยังโพสไม่เป็นจริงๆจากใจจริงนะยังทำไม่เป็นจริงๆเลยเดี๋ยวนี้ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยทันสมัยอาจจะเก่งเรื่องเรื่องรบเรื่องอาวุธปืนเรื่องเทคนิคต่อสู้สืบสวนสอบสวนอะไรเงี้ย แต่ให้ไปพิมพ์คอมเนี่ยนะพิมพ์คอมพิวเตอร์ แล้วก็ปริ้นเนี่ยยังปริ้นไม่เป็นเลย ยังปริ้นไม่เป็นเลยนะครับ
แล้วสมัยก่อนเขียนสำนวนยังไงคะ
พิมพ์ดีด
อ๋อ
สมัยผมรุ่นแรกเลยเนี่ยใช้กระดาษฟูลสแกปใช้กระดาษฟูลสแกปกระดาษฟูลสแกปแล้วก็เอาคาร์บอนเนี่ยอยู่กลาง แล้วก็เขียนด้วยมือเขียนด้วยมือสำนวนต้องเขียนด้วยมือจะขูดค่าขีดลบก็ค่าห้ามเอายาขาวไปลบแล้วก็เซ็นชื่อนะครับถ้ามาที่สถานีก็จะมีพิมพ์ดีดโอลิมเปียอันหนึ่งถ้าทันสมัยหน่อยก็เป็นพิมพ์ดีดหูหิ้วเท่แล้วไปไหนเนี่ยพิมพ์ดีดหูหิ้วมาก็แต๊ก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 พิมพ์
เราเขียนไหวเหรอสำนวนเป็นปึก
พิมพ์ พิมพ์ ไหวพิมพ์ระบบสัมผัสนะหนึ่งนาทีก็ได้ห้าสิบสองคำปุ๊บปุ๊บปุ๊บฝหกดเอกหาสวเนี่ยพิมพ์คล่อง อ่านี่ถือว่าเก่งมากนะคือพิมพ์ดีดเนี่ยเราเรียนพิมพ์ดีดเขาบังคับงานมศหนึ่งมสองมสามบังคับพิมพ์ดีดแต่ว่าเราเร็วไง ห้าสิบสองคำเนี่ยถือว่าเร็วนะครับเร็วคือเราจะแข่งพิมพ์ดีดกันอะไรกันย่อหน้าระเบียบรุ่นผมจะอย่างนั้นนะครับแล้วก็เก็บร่างสำนวนไว้อันหนึ่งตัวจริงก็ส่งนะฮะ พอมันมาเปลี่ยนแม่เป็นคอมพิวเตอร์เนี่ยนะ มันก็พิมพ์ง่ายนะครับพิมพ์ง่ายแต่ว่าผม ผมไม่ใช้แล้วเริ่มเป็นผู้บริหารแล้วเป็นผู้บังคับการแล้วอะไรแล้วก็ไม่ได้พิมพ์สำนวนแล้วพอมาเป็นผู้จัดการก็ยิ่งไม่ได้ใช้นะครับและระบบที่เขาทำให้เนี่ยผมไม่เป็นผู้จัดการสันติบาลนะโอ้โหมันต่อแลนมาเนี่ยเจาะไอ้ระบบนี้แม่งใช้ปีละเจ็ดสิบล้านเลยนะเพื่อจะเชื่อมต่อข้อมูลปวดหัวสายตามองแล้วปวดหัวมองโทรศัพท์ดู ติ๊กต็อก ดูอะไรเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะใช้ฟังเอาไงมาก็ไวก็ไม่อยากจะพัฒนา นะครับแล้วก็เครียดนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไปเครียดใครจะมาคอมเมนต์ด่าผมว่าผมโม้ขี้คุยอะไรเงี้ยแต่ ผมก็สั่งลูกน้องเขาไว้ว่าถ้าใครท้ากูยิง มึงก๊อปมาหน่อยแล้วให้เช็คหน่อยมันใช้ user อะไร base อยู่ตรงไหนอะไรยังไงเดี๋ยวจะได้ไปสะเดาะเคราะห์ให้ไอ้ปากดี นะฮะมา
มีมีแต่เด็กๆอะพวกเกรียนคีย์บอร์ด
เด็กก็ต้องตบด้วยรองเท้าอ่ะมาเนี่ยไอ้เกียนคีย์บอร์ดเนี่ยมันน้องๆเอาค้อนตีมือให้ นะมาเรารุ่นพ่อรุ่นปู่แล้วมึงจะมาท้ากูยิงได้ไง นะครับ เห็นกาบเยี่ยวแตกทุกทีเลยมา แต่บางคนเด็กเดี๋ยวนี้เป็นห่วงเรื่องติดยามากนะ ติดยาเนี่ยเมื่อวานเนี่ยไอ้จ่ากิ่งมาบอกไอ้กิ่ง หมู่บ้านเราเนี่ยมันติดยาไอ้กิ่งบอกว่า นาย เอารถสิบล้อไปบรรทุกยังไม่หมดเลย มันติดแทบทุกบ้านแล้วไปตรวจเด็กคนไหนแม่งก็เจอสองเม็ดสามเม็ด เขาถือว่าเป็นผู้เสพเดี๋ยวนี้มันแอคใส่ผมด้วยครับมันบอกมันห้าเม็ดมันเป็นผู้เสพพวกนี้พอตำรวจจับได้ก็ไปส่งหมอ หมอก็บอกหนูเลิกนะ ให้ยามากินแล้วแม่ก็กลับบ้านเออประเทศไทยแม่งเจริญเถอะ ผมว่าติดยากันทั่วประเทศ นะครับ คุณหมอหรือ อ่ากราบเรียนไปที่ท่านรัฐมนตรี ทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว ท่านนายกเศรษฐา ไอ้หลวงที่เป็นเลขาปปส แก้ใหม่เถอะครับ ไม่ให้มีแม้แต่เม็ดเดียว ไม่ให้มีแม้แต่เม็ดเดียว ตรวจปัสสาวะเจอถือเป็นผู้เสพล็อกตัวมาไม่ต้องส่งหมอ หมอบำบัดไม่ได้เอาเข้าเรือนจำพิเศษไปเลย เรือนจำผู้บำบัดยาไม่ใช่เข้าเรือนจำปกตินะ นะครับเอาไปเข้าบังคับบำบัดเลย นะครับ ถ้ายังอย่างเงี้ยแม่งแก้ไม่ได้ละเยอะขึ้นเยอะขึ้น นะครับ สมัยก่อนท่านนายก ทักษิณ ปราบรุนแรงไม่เห็นมีใครกล้าเสพเลย คนค้าแม่งตายห่าหมด เงียบแต่ก็โดนร้องเรียนด้วยสังคมโลกว่าเฮ้ยใช้มาตรการรุนแรงเหลือเกินอะไรเลย มันก็ต้องใช้มาตรการรุนแรงบ้างคนขายก็ต้องจัดการตัวใหญ่สุดในจังหวัดก็อย่าเอาไว้ นะครับโดนเข้าไปเจ็ดสิบเจ็ดคนก็อาจจะดีขึ้น ส่วนคนเสพลูกหลานใครเสพถ้าสมัครใจ ประกาศเลยมีแม้แต่เม็ดเดียวก็ไม่ได้ ลูกหลานใครเสพมาสมัครใจแล้วจะบำบัดให้อันนี้เข้าสถานพยาบาลได้ สมัครใจใช่ไหมลูกคุณเสพใช่ไหม ค่าอาหารวันละร้อยนะเว้ยเดี๋ยวจะรักษาเดือนหนึ่งคิดเงินเขาเลย บังคับอยู่ที่เนี่ยเดือนหนึ่งก็ไม่ต้องเปลืองงบประมาณหลวงแต่ถ้าเขาอยู่ในสังคมสลัมพ่อแม่แยกทางหลวงก็ออกเงินให้ แต่ถ้าไอ้พวกบ้าถือมีดจะไปฆ่าพ่อฆ่าแม่พวกนี้ไปล็อกตัวมาเลยเข้าเรือนจำพิเศษสร้างมาเอง โดยเฉพาะสำหรับบังคับ ผู้เสพยาไม่ต้องไปนอนเตียงโรงพยาบาลดีๆแล้วครับให้ชีวิตมันลำบากมั่งเสือกไปเสพไม่เลิกสักทีอย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนคนที่ไม่สมัครใจไม่แสดงเจตจำนงตำรวจไปตรวจแค่ปัสสาวะสีม่วงเอาตัวเข้าเรือนจำไปเลยเข้าเรือนจำสถานที่ควบคุมพิเศษไปเลยถ้าอย่างเงี้ยผมว่าจะเบาขึ้น แต่ท่านท่านแก้ได้ ท่านนายกเศรษฐาท่านทวีสอดส่องท่านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วท่านอนุทินชาญวีรกุลท่านพลเอกต่อศักดิ์สุขวิมลไอ้ไอ้หลวงเลขาปปส หกคนเนี่ยแก้ระเบียบนี้ได้ ไม่ให้มีแม้แต่เม็ดหนึ่งผมไม่รู้ปัญหาทั่วประเทศยังไงเอาแค่หมู่บ้านผมเนี่ยลูกน้องบอกเดี๋ยวนี้เด็กแมนแอค ใส่ซองกาแฟมาสามเม็ดครับจ่าแค่สามเม็ด ไอ้กวนตีนตำรวจอีก ตำรวจไปส่งโรงพยาบาลของภูมิหมอก็บอกโอ้โหเอามาอีกแล้วให้ยา นอนหลับแม่นไปเม็ดหรือเปล่าไม่รู้ให้กลับไปมันก็ไปเสพอีกถ้าอย่างเงี้ยชิบหายแน่ประเทศไทยอ่ะ นะครับผมเองก็ไม่เห็นด้วยไอ้กรณีที่ มันไม่ได้ขาย แต่มันมีครอบครองเขากลัวผู้ต้องหาล้นเรือนจำไง ก็เอางบไปที่ สร้างไปตรงไหนก็ได้มีหลังคาให้มันล้อมรั้วลวดหนามก็ได้มันหนีก็ไม่เป็นไรหนีก็ไปตามตัวได้ถ้าไม่จริงจังกันอย่างนี้บ้านเมืองชิบหายครับมาที่เขาบอกว่า ออกระเบียบตั้งแต่สมัยคอสชว่ามีไว้ในครอบครองเกินสิบห้าเม็ดเนี่ย ให้ถือว่าเป็นผู้ขาย คือเขาจะเอาปริมาณยาไง สารบริสุทธิ์ที่คัดมาแล้วเนี่ยถัวเฉลี่ยประมาณเกินสิบห้าเม็ดถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโทษมันจะแรงขึ้นแต่ถ้าต่ำกว่าสิบห้าเม็ดเนี่ย ถือว่ามีไว้ในครอบครองเพื่อเสพไม่ใช่จำหน่ายแต่เดี๋ยวนี้เด็กมันเข้าใจว่ากูมีห้าเม็ดไม่ผิดกูเป็นผู้เสพ ตายเลย ตายเลย ถ้าจะเอาห้าเม็ดก็ไม่ได้ว่า แต่สื่อสารให้เด็กแต่ผมว่าไม่เห็นด้วยแล้วครับ มีห้าเม็ดเนี่ยถือเป็นผู้เสพ ต่อไปตำรวจไปจับได้สองร้อยเม็ดพันเม็ดแม่นก็ตกเป็นเงินมึงเอามาให้กูห้าหมื่นแสนหนึ่งแล้วกูจะให้มึงเหลือห้าเม็ดส่งหมอหน่อยกันมีเรื่อง ตายตายอย่างเดียวครับตายอย่างเดียวขออนุญาตต้องพูดนะไม่ได้ต้องการกระทบใครว่าใครหรอก แต่พี่เลวัตพูด ในฐานะเป็นพี่แก่กับเขาแล้วก็มีประสบการณ์ในการปราบปรามยาเสพติดมาตลอดชีวิตเนี่ย เดี๋ยวมันเอาไม่อยู่เฮโรอีนเรายังเอาอยู่เลย สมัยเราเป็นนายตำรวจใหม่ๆเนี่ยท่านรัฐมนตรีทวีเราเป็นนายตำรวจกันใหม่ๆเมื่อก่อนคนติดเฮโรอีนเต็มหมดเลย เต็มหมด ยาบ้าไม่มีใครเขาติดแล้วครับนอกจากคนขับสิบล้อ เขาจะหัวม้าเม็ดละบาทสองบาทเขากินเพื่อไม่ให้มันหลับขับรถแล้วมันก็ไม่ติดกันนะ เมื่อก่อนชั่วก็คือทำซีดีขายใครเปิดบ่อนนี่ถือว่าชั่วมาก ใครทำซีดีขายเนี่ยยิ่งซีดีโป๊เนี่ยถือว่าชั่ว ไอ้แถวชายแดนมันก็ขายซีดีกันก็ไปปราบซีดีเถื่อนกัน ตั้งแต่ไอ้ชาติเอา เครื่องปั๊มยาม้าไปที่ดอยผาหมีเนี่ย นั่นแหละเริ่มระบาดแล้วตั้งแต่ปีสาม หก สามหก ผมบอกโอ้โหชิบหายแล้วผมบอกกับ สมัยนั้นเอาเรื่องนี้ไปไปบอกท่านผู้ช่วยนพดลสมบูรณ์ทรัพย์ว่าพี่เดี๋ยวพวกมอญพม่ากะเหรี่ยงแม่นทำเป็นเนี่ยเดี๋ยวชิบหายเลยนะเนี่ยมองการมาตั้งแต่สมัยเมื่อสามสิบกว่าปีแล้ว บอกเดี๋ยวผมไปเอาไหมยิงให้พวกหานี้ให้หมดแล้วยึดเครื่องคืน ก็จบแล้ว เดี๋ยวนี้นะ ท่านพานุรัตน์หลักบุญเลขาปปส คนขายเครื่องผลิตยาเนี่ย แม่งขายกันอิสระเลย จะไปซื้อเครื่องโรตารี่ก็ได้ สามหัวตอกสี่หัวตอกห้าหัวตอกสั่งซื้อได้แม่งไปเปรียบหัวตอกเป็นยาม้าหน่อยโรตารี่ผิวปากพิ้วออกมาไหลเป็นทางแล้ว ยึดมาเถอะ หนึ่งถือเป็นสินค้าควบคุมแบบเสื้อเกราะยุทธภัณฑ์ไปใครจะสั่งเครื่องตอกยาผลิตยาถือว่า ถือว่าเป็นสินค้าควบคุมต้องแสดงรายการ นะครับเพื่อให้บริษัทผลิตยาเขามาแสดงนะครับแต่นี่มีเงินขับรถไปกรุงเทพซื้อได้เลย แล้วไปจ้างโรงกลึงแกะหัวตอกจะเป็นรูปอะไรก็ได้นะครับแล้วไปเอาแลนเนตผสมให้แม่นมึนๆหน่อยเอาน้ำหอมอะไรผลิตขายกันหลอกขายเออเอออีกอันหนึ่งนะ ทำยาบ้าปลอมแม่นให้ไปเลยเผื่อไอ้พวกล้านสองล้านคนเนี่ยมันจะได้ตายห่าไปจะได้หมดไปสักทีก็ได้นะ มา ถ้าอย่างนี้ก็ต้องตั้ง อี เอ็ม ไซยาไนด์มาเป็นที่ปรึกษาคณะทำงานแล้วมั้งมา <laughs> คือคนติดยาเนี่ยมันก็ยังไม่ถือเป็นทรัพยากรบุคคลที่มันสูญเสียยังเป็นแรงงานให้ประเทศไทยได้ แต่ว่าถ้ามันเสพอยู่ในปริมาณที่นั่นมันก็ยังทำงานได้แต่ คนถ้ามันมีวันเสพสามสิบเม็ดห้าสิบเม็ดเลยนะมันหนักนะ มันเบรกไม่ได้แล้วมันจะเอาเงินที่ไหน นะครับมันจะเอาเงินที่ไหน นี่ราคามันถูกเหลือเกินเลยถามต่างจังหวัดเนี่ยเม็ดละสิบบาทตายแล้ว รุ่นผมเม็ดละสามร้อย นี่เม็ดละสิบบาท จับกันได้ทีเมื่อก่อนจับได้แสนเม็ดนี่โอ้โหถือว่ายิ่งใหญ่มาก เดี๋ยวนี้สิบล้านเม็ดนี่ถือว่าเรื่องกระจอกต้องจับทีเป็นตัน แล้วไปไหนพวกบ้ายาเต็มหมดเนี่ยมันลำบากนะลูกมันลำบากก็เป็นห่วงนะเรื่องนี้เป็นห่วงไม่ได้ต้องการว่าใครนะเดี๋ยวมีโอกาสจะไปคุยกับท่านรัฐมนตรี ท่านรัฐมนตรีทวีสอดส่องกับท่านเลขาปปสท่านผบตรด้วยความท่านอนุทินชาญวีรกุลด้วยความรู้จักกันเป็นส่วนตัวสนิทส่วนตัวแต่ผมไม่รู้จักท่านท่านนายกเศรษฐา กับท่านนายแพทย์ชลน่านนะครับแต่ว่า สามคนห้าคนเนี่ยนั่งกินกาแฟกันระเบียบหลักเกณฑ์ก็จะออกมาได้ ท่านนายกเศรษฐาก็อนุมัติงบกลางได้สร้างเรือนจำมาสร้างที่กาญบุรีก็ได้เพื่อรองรับสักหมื่นคนก็ได้นะครับไม่สร้างพื้นที่ตรงไหนว่างก็อย่ามาสร้างให้สบาย ท่านครับ ท่านรัฐมนตรีทวี อย่าไปสร้างอย่าไปทึกนึกถึงหลักสากลว่าต้องสร้าง ที่ว่างตรงไหนในป่าในเขาอ่ะเออที่กรมอุทยานก็ได้ แม่นว่างตรงไหนไม่ต้องมากระเบียบไปสร้างเป็นอาณานิคมเลยในป่ากลางเขาใหญ่เลยก็ได้เอารั้วลวดหนามไปขังแม่นทีทีนะและทำเป็นโรงนอน ถ้าเขาบอกเอาลูกหลานเข้าไปทรมานเปล่าก็เจ้าหน้าที่เนี่ย แม้แต่ตัวผู้อำนวยการเนี่ยผู้บัญชาการเรือนจำก็ต้องไปนอนแบบคุณไม่มีไฟฟ้าใช้ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ก็ไปอยู่ด้วยกันแต่เจตนาเราคือต้องการเอาลูกหลานท่านมาอดยา มันก็ได้อากาศดีๆไปปลงกันที่นั่นแหละไปเนี่ยห้องส้วมไม่มีก็ใช้เสียมขุดยังได้เลยนะครับมึงหนีไปที่เสือโคร่งจะได้กิน แต่นี่พอจะไปสร้างตรงนั้นก็ไม่ได้กรมอุทยานไม่ได้ไม่ให้ก็ไปในเขตป่าสงวนก็ได้นะครับไปทำตรงไหนถ้าเป็นผมผมทำอย่างนี้ ถ้าเป็นผมผมทำอย่างนี้ นะครับรอสร้างรองบปีหกเจ็ดจะไปสร้างได้ปีหกแปดไอสัตว์คนติดเพิ่มอีกล้านคนอีกแล้ว แผนที่ดีที่สุดคือไม่มีแผนคิดแล้วรีบทำเลยเราไม่ได้ทุจริตได้เงินมาก็เดี๋ยวนี้สร้างกำแพงสร้างง่ายจะตายไป เอาแผ่นปูนแพเลตปั๊บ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 ไปต่อด้วยลวดหนามหน่อยคือขังคนติดยามันไม่ใช่อาชญากร แค่เอาคนหลงผิดไปอยู่บริเวณด้วยกันก็ต้องมีนักวิทยาพูดไอ้หนู ต้องเลิกให้ได้นะ ลุงต้องการให้หนูเป็นคนดีนะถ้าเลิกไม่ได้เสือกหนีกูจะตามไปเอามาเผาเลยนะเด็กเหี้ย ไม่รู้มาให้ผม เลิกยาเลิกได้หมดอ่ะ เดี๋ยวพวกสามร้อยยอดพวกสามกระทาย ขึ้นมาพวกบ้านโป่งมา เลิกนะแต่ถ้าคุยภาษาคนไม่รู้เรื่องมึงก็ไม่สมควรมีชีวิตอยู่หรอก เพราะคุยภาษาคนไม่รู้เรื่อง ถ้าไม่เลิกแม่งก็หนีผมไปเลย แต่ก็ดุหน่อยคูหน่อยแต่ก็ผม แต่น้องๆทำแบบผมไม่ได้เดี๋ยวโดนร้องเรียนตายห่าเลย ผมเนี่ยตีได้หวายก็ตี ถ้าดื้อหน่อยก็คมแฝกแบนๆเนี่ยไม้แบนๆเนี่ยก็ตีตีลายหมดขาเนี่ย นะครับเดี๋ยวก็คงมีไอ้คนที่โดนผมตีมาเล่าให้ฟังแต่ผมทำด้วยใจบริสุทธิ์ผมมองว่าเป็นลูกเป็นหลานผม ลูกผมก็เหมือนกันถ้าเฮียนี่ก็ตบคว่ำเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ไปโอ๋อย่างนั้นนะหนูหนูเป็นลูกพ่อเนี่ยถ้าเฮียนี่ก็ตบคว่ำเลย ถ้าดีไม่ได้เนี่ยก็ตบคว่ำเลย แล้วถ้าตายเนี่ยพ่อถือไม่ใช่ลูกพ่อแม่ไปเผาแบบอนาถาเลย ถ้าดีก็ส่งเรียนไปเท่าที่เราทำได้นะครับ ก็ฝากเรื่องนี้เป็นห่วงนะครับแต่คุยกับท่านท่านพลตำรวจโทภานุรักษ์หลักบุญแล้วไปเป็นเลขาปปสเนี่ย ไอ้ท่านหลวงเนี่ยไอ้หลวงบอกว่า เดี๋ยวปีใหม่เนี่ยพี่ปีใหม่มกราเนี่ยจะเอาไอ้สี่ห้าพันคนในที่บ้าๆจะฟันพ่อฟันแม่เนี่ยเอาเข้าก่อน บอกไอ้หลวงมึงเชิญกูไปเป็นวิทยากรหน่อยเถอะวะ มาเนี่ยจะไม่ได้ถ่ายรูปรู้ไอ้พวกนี้ถ้าออกมาเฮี้ยอีกจะได้ตามฟาดแม่นเลย มันเอาไว้ไม่ได้พ่อแม่มันยังจะฆ่านะเอาไว้ได้เหรออ่ะพี่ว่าเอาไว้ได้ไหม เออลูกพี่พี่ก็ทำใจเถอะไม่นั้นมันฆ่าพี่นะปล่อยให้แม่โดนฆ่าไปก่อนดีกว่าอีก แต่ถ้ามันดีก็ นั่นเขาจะมาล็อตแรก สามพัน หรือ ห้าพัน คนไม่รู้มันมี สามหมื่นห้าพัน คนไอ้อย่างเงี้ยผมชื่นชมรัฐมนตรีทวี ชื่นชมไอ้ไอ้หลวง นะครับชื่นชม ชื่นชมนะครับอย่างเงี้ยผมชื่นชมถือว่าทำงานเร็วนะครับมา จบแล้วมั้ง
บ่ายสอง
สามชั่วโมงแหละ สองชั่วโมงไหม
หนึ่ง
ฮะ
ไลน์ค่ะวันนี้คนดูเยอะเลย
คนดูเยอะเลย
วันทำงานแอบดู
ว่าวันนี้ไม่ทำงานมั้งคนหยุดโอ้นี่ถือว่าเป็นการไลฟ์ที่ดีมากนะคนดูตั้งทีสี่พันห้าพันนะ
ห้าพันหนึ่งค่ะสุ
ฮะ
พันหนึ่ง แอบนายดู
คือผมเนี่ย ผมไม่ได้มองพวกติดยามันชั่วนะ แต่หลงผิดบางคนมีปัญหาชีวิตผิดหวังอยากจะเรียนเก่ง เอาเพื่อนลูกชายผมอะลูกชายผมพันเอกกฤษฎากรกลิ่นเกษรเนี่ย เป็นนักเรียนเตรียมทหารเขามีเพื่อนรักเขาติดยาบ้า พ่อเขาดังมากดังถ้าเอ่ยชื่อทุกคนนี่จะรู้เลยผมก็บอกไอ้หนู มึงทำไมนั่นบอกผมอยากเก่งแบบพ่อครับเลยกินยาบ้าเมื่อก่อนกินมันไม่ใช่เสพอยากจะสอบเตรียม เตรียมทหารได้สอบเตรียมทหารได้ก็เลิกไม่ได้ ผมก็มองว่าโอ้โหเฮ้ย มันเริ่มอันตรายนะเนี่ยเดี๋ยวเด็กมันจะติด ผมก็ไปพบท่านพลตำรวจโทเขตนิ่มสมบูรณ์บอกว่าตอนนั้นท่านเป็นผู้ผู้บัญชาการภาคเจ็ดผมเป็นแค่สารวัตรบอกนายเดี๋ยวมันจะอันตรายเป็นรองผู้กำกับแล้วเดี๋ยวมันจะอันตรายนะครับยาบ้าเนี่ยก็ไปเสนอท่านสนอเทียนทองเปลี่ยนจากยาม้าเป็นยาบ้า เนี่ยต้นเรื่องเนี่ย นะครับผมเนี่ยไปจับ ได้ผมว่าครั้งแรกในประเทศไทยที่เขาย้อยแสนกว่าเม็ด เมื่อก่อนเขาไม่จับกันยาบ้าตามปั๊มเนี่ยเขาไว้แถมสิบล้อใครมาเติมน้ำมันก็แถมสิบล้อ เม็ดกลมๆขาวๆมันก็เริ่มมาทำเม็ดสีเหลืองมันทำราชบุรีปทุมธานีแล้วไปขายผมว่าที่เขาย้อยจับได้ครั้งแรกเนี่ยแสนกว่าเม็ด แต่ผมขยายผลไม่สิ้นสุดอยู่แล้วแล้วผมขยายผลดุ เวลาขยายผลเนี่ยดุยังไงรู้ไหม ไม่พูดเดี๋ยวหาว่าผมทารุณโหดร้าย ผมจะเอาอะไรตอกง่ามมือมันน่ะ ตอกติดกับพื้นเลย มึงพูดมาก่อนบาดทะยักออกฤทธิ์ ถ้าบาดทะยักออกฤทธิ์มึงก็ตาย ดึงไอ้ตะปูออกก็มีแผลนิดเดียวแปะพลาสเตอร์ มันก็รับสภาพหมดเพราะมันกลัวตายแต่ดึงออกไอ้ที่แค่หนังหน่อยเดียวเนี่ย โดนมีดบาดยังแผลใหญ่กว่าอีกแต่มันดูมันน่ากลัวนะพี่ว่าน่ากลัวไหม จับมือมาบ้งต่อเข้าไปเนี่ยโอ้ยมาไม่ต้องซ้อม นะครับ มันก็รับแล้วผมไป เจอคนเสพแค่คนเดียว ตำรวจน้องๆตำรวจครับน้องๆทหารเจอคนเสพแค่คนเดียวสามารถขยายผลไปได้เรื่อยๆไอ้หนูมึงบอกมานะมึงไปซื้อไหนมึงไม่บอกนี่กูตบคว่ำเลยนะ มึงไปซื้อให้กูและใช้เด็กนั่นไปซื้อ มึงไปซื้อถ้าไม่ซื้อโดนกระทืบนะ เด็กก็ไปซื้อ เพื่อให้เด็กกลัวไปไปซื้อให้เราไม่กล้าออกบ้านแล้วเดี๋ยวไอ้คนขายฆ่าเอามึงจะได้อยู่บ้านเลิกไปเองไม่ต้องไปห่วงมัน นะครับและไอ้นั่นจะโกรธนะไอ้คนขายจะโกรธมาฆ่ามึงอะท่านจะทำยังไงมันจะมาฆ่าผมก็ดีชั่วกับชั่วฆ่ากันก็กูก็ชอบอยู่แล้วมันก็กลัวระแวงกันไปอะไรนะอ่า พอได้มาพอไปจับไอ้นี่ได้ มันขายทั้งผัวทั้งเมียชั่วทั้งผัวทั้งเมียอยู่แล้วมีลูกด้วย พอไปขาย มึงบอกมาว่ามึงซื้อที่ไหนได้ครั้งละกี่พันเม็ดได้สองพันเม็ดถ้ามึงบอกกู กูจะปล่อยไว้ให้เลี้ยงลูกคนมึงเลือกเอาว่าจะเอาผัวอยู่หรือเมียอยู่ให้เลี้ยงลูกคนหนึ่ง มันก็ไปซื้อต่อให้เราหมื่นเม็ด อ่ะกูจับมึง พันเม็ดนี่นะ กูให้เมียมึงไว้เลี้ยงลูก ไว้ไปเยี่ยมมันนะอย่าเสือกมีผัวใหม่นะมันออกคุกมาจะฆ่ามึง สังคมมึงก็ยังพออยู่ได้แต่มึงอย่าไปค้านะ กูจะจับตาดูมึงนะอีหนูถ้ามึงค้ากูจะมาจับมึงอีกนะลูกมึงจะไม่มีคนเลี้ยง มันก็ยังเลี้ยงลูกได้สังคมยังไปได้ผัวติดคุกอยู่นะครับผัวติดคุกอยู่ เราก็ได้เป็นหมื่นเม็ดหมื่นเม็ดมึงซื้อมาจากไหน หนูซื้อมาจากเชียงรายมึงไปเชียงรายผมเป็นแค่สารวัตรนะผมไปล่อซื้อยันเชียงรายเชียงรายมึงซื้อมาจากไหนข้ามไปฝั่งพม่าเชียงตุงมึงไปเชียงตุงผมก็ไปเชียงตุงด้วย ถึงกึ่นไหมถึงกึ่นนะครับผลงานผมนะ คนเดียวเนี่ยนะ มากกว่ากองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดอีกตอนนั้นนะ คนก็ไปบอกโอ้โหแม่น ถ้าคนไม่เคยค้าไม่อยู่ในวงการจะรู้ได้ไงยาบ้าเม็ดเล็กนิดเดียว เหมือนคนไม่เคยเล่นเนี่ยจะรู้ได้ไงบ่อน ผมก็โอ้โหโดนใส่ร้ายป้ายสีแต่ผมไม่กลัวผมเลยไปฟ้องพระสยามเทวาธิราชไงว่าถ้าผมชื่อพันตำรวจโทเรวัตทำเพื่อแผ่นดิน ทุ่มเทชีวิตเพื่อแผ่นดิน ท่านเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่าผมไม่รู้ ศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ยแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ผมเห็นหน่อยได้ไหม ไม่ใช่มาหลอกให้คนกราบไหว้ ผมโดนใส่ร้ายป้ายสีเนี่ย ขอให้คนใส่ร้ายป้ายสีผมแม่งเส้นประสาทในสมองแตกตาย ผมจะได้ศรัทธาท่านต่อ เส้นประสาทเส้นประสาทในสมองแตกตายสามคน ผู้กองแขกคนที่หนึ่งดาบสมคนที่สองผู้กองชงคนที่สามพี่วินัยเอออเขาด้วยกูว่าคงจริงแม่นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตปากเบี้ยวปากบูดดาบชินที่สืบผ้าใช่ไหมนี่เรวัตพูดเรื่องจริง เออผมก็มีกำลังใจ เหมือนคุณครูชัยยศเนี่ยที่กำลังท้อถอยแบบครั้งหนึ่งผมท้อถอยไง นะครับ คุณงามความดีที่เราทำมาเนี่ยผมเลยได้มาเป็นผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติดนะ
เจพีผออุทยานจะ
และผมไม่เคยออกข่าวเลยนะ ไม่เคยออกข่าวไม่เคยแถลงข่าวว่าผมวิสามัญพ่อค้ายาตรงนั้นตรงนี้
ไป
มีไหม ไม่มีปีห้าแปดห้าเก้าไม่มีเรวัตมานั่งแถลงข่าววันนี้วิสามัญตรงนั้นตรงนี้แต่มึงตายก็แล้วกันมึงไม่ได้ใช้เงินก็แล้วกันมึงหายไปเฉยๆก็แล้วกัน คดียังไม่ขาดอายุความด้วยนะครับถ้าใครช่วยจริงๆเนี่ย หน้าฉากจะมีต้ามีตายังไงไม่รู้ ผมไม่เอาไว้นะครับก็แรงจะแรงอย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วนลูกน้องวิสามันไปสิบแปดศพนะผมถือว่าลูกน้องทำลูกน้องทำวิสามันไป แล้วผมพูดในที่ประชุม เฮ้ยเดือนนี้ใครวิสามันได้อ่าไอ้ป๋อท่านชินภัทรพลเอกพลเอกชินภัทรสารสิน ไอ้ดอย เอาไปสองขั้น มันมีสองขั้นอยู่สมมติมีสองขั้นให้ได้สามสิบคนนะใครวิสามันก็ได้สองขั้นไป อ้าวนี่ผู้การ ไอโออิทธิพลตอนนี้เป็นผู้การศูนย์ข่าวกรองแล้วพลตำรวจตรีอิทธิพลเนี่ยนะไอโอวิสามันได้กี่ศพสองศพอ้าวไปให้ขั้น พอให้ขั้นไอ้พวกนั้นใจไม่ดีนะพอมาโดนตัดนะแทนที่ขยันอยู่ในเกมเนี่ยไม่ได้เหนื่อยได้ยากทำงานในห้องแอร์ฝ่ายสนับสนุนจะได้สองขั้นโดนไอ้พวกมือวิสามันก็สิบแปดคนก็ตัดไป นะครับแต่ไม่ได้ไปยุให้วิสามันถ้ามันยิงต่อสู้ก็ต้องวิสามันกันนะครับส่วนไอ้ที่ยกชุดทิ้งหกศพเจ็ดศพอะไรเงี้ยไม่คิด ต้องเสี่ยงชีวิตกันตัวต่อตัวผมก็ให้ขั้นอย่างเงี้ย ผมก็บริหารอย่างเนี้ย เวลาจะเลื่อนยศนะผมก็ถามพวกเราพวกคุณเนี่ยชั้นยศเท่ากันน่ะคุณว่าใครเหมาะสมจะเป็นเลื่อนตำแหน่งวะ คุณให้คะแนนรับมาให้ผมดิแล้วผมจะมาดู มันจะแข่งกันมันจะให้ตัวมันเนี่ยเต็มร้อยคนอื่นเลวหมดอ่ะ ต่างคนต่างให้ผมก็มาดูแมท ไอ้คนนี้รวมคะแนนรวมสูงกว่าผมให้คนนั้น ตั๋วสั่งมามีเหมือนกันครับตลอสั่งมาว่าให้คนนั้นคนนี้บอกไม่ได้ครับแม่ที่ประชุมผมมันให้อย่างนี้เขาบอกมึงไปประชุมใครวะก็ให้พวกนั้นมันโหวตรับกันนะ เราเกษียณมามันก็ไม่ด่ารับหลังเรา นะครับก็มีหลักการไม่ค่อยจะเหมือนคนอื่นเขานะฮะ มา อ่าเดี๋ยวขออนุญาตจะจบ จะจบไลฟ์แล้วหิวข้าวเด้เดี๋ยวจะเดินทางต่อด้วยนะฮะ เดี๋ยวถ้าปัญหานะ อะไรวะ เดี๋ยวนะ ออส ออสไม่ใช่ดูนะไลฟ์สิมึงก็ต้องดูคำ เดี๋ยวนะ ออส ออสไม่ใช่ดูนะไลฟ์สิมึงก็ต้องดูคำถาม คำถามมันอ่านไม่ทันแล้วเอาเท่าที่มันนั่นน่ะ
ถ้ากินยาบ้ากัญชาแล้วก็กระท่อมพร้อมกันมันจะเป็นยังไงคะ
โอ้ยมึงกินไอ้นี่อีกอันหนึ่งโลกไปกินแลนเนตอีกอันหนึ่งนะไปที่ร้านขายยาฆ่าหญ้าบอกซื้อแลนเนตมึงกินแลนเนตเลยจะได้ตายห่าไปไอ้สัตว์ เอาแต่เรื่องเลวๆเนี่ยเออ
มันมีไง
ไม่ช่างแม่นเถอะ คือ ถามว่ากินอะไรนะยาบ้ากัญชาน้ำกระท่อมนะ
พร้อมกัน
เออ เกิดมาไม่รักดีบุญเก่าหนูเนี่ยดีแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และอาการครบสามสิบสองแต่หนูยังไปเชื่อในสิ่งที่ผิดอยากจะไปกินน้ำกระท่อมสี่คูณร้อยอยากจะไปเคี้ยวอยากจะไปเอากินกัญชายาบ้า ไอ้หนูหาแม่นฝิ่นด้วยเฮโรอีนด้วยมันจะได้ครบนะเวลาตายมึงจะได้ไปคุยไอ้พวกชั่วๆด้วยกันในนรกว่ากูนี่ครบนะเว้ยทั้งฝิ่นเฮโรอีนยาบ้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทำไมไม่คิดถึงสิ่งที่ดีๆบ้างล่ะลูกนะ บางทีพูดดีๆก็ไม่ได้นะพวกนี้ต้องตบให้คว่ำเหมือนกันนะมาเนี่ยผมจะดุ นะครับ เนี่ยผมก็จำไม่ได้ เดี๋ยวนี้ยังเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านอยู่ที่ลาดย่าเนี่ย ไซโยกเนี่ย ถ้าจำ ฟังเสียงบอกกูตีมึงจนตัวงอในห้องทำงานกูเลยไง ผมจำชื่อไม่ได้แต่เขาไม่ได้ร้องเรียนอะไรผมนะ ตีแบบสั่งสอนเนี่ยนะครับตีตัวงอเลยนะครับตีตัวงอเลยถ้าจำได้ก็มามาหาหน่อยมาเยี่ยมเยียนกันหน่อยกูก็เสียแล้วนะฮะก็เสียแล้ว มา